โอ้ยว่าแล้วมันค้างว่าอะไร
อ๋อ
มึงเสกมาเยอะเกิน
ฮะ
มึงเสกมาเยอะเกิน
โอ้ยมันไปเยอะเท่าไหร่ละมั้ง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ค่อยเยอะเหรอนี่คือไม่ค่อยเยอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า เดี๋ยวเพิ่ง
อ้าวเป็นเชี่ยอะไรกันเป็นภาพที่ดูสวยงามมากนะถ้าจากดูจากมอมไอ้ มุมข้างบนนะ พวกเขากำลังแยกตัวออกไปครับผมนะ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มันมันเป็นเชี่ย
เอกะ
เกะกะเอาไปนี่ครับอันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเราเอ่อมองจากอ่ากล้องของอีกมุมหนึ่งนะที่ที่ที่อยู่ข้างบนนะผมคือว่าตอนนี้เราอยู่ในดินแดนข้างล่างนะครับผมนะเป็นเอ่อชั้นใต้ดินนะของเอ่อแมปนี้นะครับผมอ่านี่มัน <laughs> ชั้นใต้ดินชั้นบนอ่าชั้นจริงๆของมันอยู่นี่ครับ นะว้ายโอ้โหโอ้โห คุณโรครับ ขึ้นมาดูข้างบนเนี่ยนี่มันเชี่ยอะไรครับ สวรรค์ลงโทษ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันสัตว์ประหลาด <laughs> โอ้ยยังกันดูหนังสามมิติ เออเฮียแล้วอ่าอะไรอะไรครับเนี่ย เออเอออะไรครับอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดเฮ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะ โรครับ
ฮะ
มันคืออะไรครับลงล่างนะครับ เฮ้ยวายผีหลอก อะไรครับมันคืออะไรครับคุณโรครับสงสัยก็จะเหงาฮะเหงาเหรอโอเคไม่เป็นไรเอากระสุนไปกิน
ดึง เอาเอาตายเรียบเลยเอา
<laughs> ลากไปหน้ากองเลยใช่ไหมไหนดูซิ
อะไรวะเนี่ย
เออไหนเอ่ยอะไรอยู่ข้างบนเออ <laughs> โอ้โห นี่มัน
นี่กับคนยักษ์ซอมบี้ยักษ์ปะ
<laughs> จอใหญ่มากครับผมแม่ ภาพชัดสมจริง
อ่าเอาเอาจะตายแล้วเอาเอา
อ๋อนี่มันอะไร อะไรครับโคตรระเบิดไปแล้ว
ไม่นี่
แม่งค้างมาถึงข้างบน
ไม่นี่
ว้ายเลยเชี่ยเลย ว้ายเฮ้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 ยว้าวโอ้โห โอ้โหโอ้โหชี้ยักษ์แม่งตัวโอ้ what the fuck
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห โอ้คือมันดูเร็ว โคตรมหาวิบัติ ซอมบี้
เอาไม่ดูข้างบนน่ะ
โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยโอ๊ก โอ๊ก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
What
เออมันคืออะไรเออ เออมันคืออะไรเฮ้ยทำไมมันตามกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเฮ้ยเฮ้ยไอโอ๊กไอโอ๊กมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไหนตัวนี้มันหอมเลยนะ
เธอคงจะขาดสารอาหารมาก โอ้ย
โอ้โห หอม
โคตรแห้งเลยใช่ไหมโอ้เอ้ยคือมันแห้งจนมันไม่เหลือตัวตนแล้ว
แห้งโคตรแห้งโคตร
คือมันแห้งจนมันไม่เหลือรูปร่างคนแล้วไอ้ชิบหายโคตรบ้า What What the fuck ว้าวว้าว
โอ้ย
โอ้โหแม่งแรงจัด
เดี๋ยวทำไมเสียงมันดังขึ้นข้างบนเลยวะ
ระบบเสียงดอบบี้ ห้าจุดหนึ่งสลาวเลยครับงานนี้
โอ้โหเยอะเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะอะไรอะเป็นไรอะ
เยอะมากเยอะจนที่กูต้องทำแบบนี้เลยนี่นี่ เฮ้
อะ เอออะ
พลังโจมตี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เพื่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเพื่อ ยิงไปล้านล้านนัดแม่งไปตายให้เราที่ไหมมันฆ่าคนตายได้เลยนะเนี่ย
เก็บไว้ครับอืม
เออโอ้ ออก ออก
อะไร
มันมาอีกแล้ว มันคือเชี่ยอะไรบอกกูที คนลอยสุดเออ
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยกระเด็นโอ้โห โอ
จะเถอะ
้ เป็นฉากทำลายล้างที่อลังการมากเลยครับ
อะไรที่
โอ้ มหาศาล
เอ้ามึงไปทำทำอะไรตรงนั้น
โอ้ยกำลังอึ้งทึ่งเสียว
อึ๊บ
ไอโอ้ข้างบนนี่มันอะไรอ่ะโอ้โห ไม่เคยที่ไหนใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยว้าว พวก แม่งไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะโอ้โหตายเกลือดเลยเสียงไอพ่นมันจะแรงไหนไอ้ชิบหาย
นี่แน่ นี่แน่
อุ้ยอุ้ยเศษอะไรครับมันไม่ตายทีวะชิบหาย
อีกูละวนเลย นี่นี่
อ่าตายจ้าตายโอ้โหรู้สึก เงียบเงียบโคตร รู้สึกสบายหูขึ้นเยอะมหาวิบัติสงครามล้างโลกเลยทีเดียว
เดี๋ยวไอ้นั่นมันเออ
เราเราจะเคลียร์ผู้รอดชีวิตกันนะ อ่าไม่มีใครรอดไปได้ครับ
มึง
หายว่าไปกับตาครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย
อ้าวสายไปแล้วไปเสียงอะไรอะ อะไรอะไรครับ ต้องการอะไรครับ
ไม่ยิงอะไร
มันมันมันไปไฟกันอยู่ไหนวะมันยิงอะไรกันอะ อ้าว มึงยิงอะไรกันครับอ๋อมาแรงครับยังเหลือผู้รอดชีวิต
บอก แล้วมันยิงตัวสกัดนัดไหมน่ะ
ยิงไม่โดนสักนัดมึงก็เอ้ายิงกูอีกนี่โอ้แม่งเป็นกองทัพเลย
เดี๋ยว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 
มันยิงมึงอะโอ๊กเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ต้อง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 ไงมันเป็นไง เดี๋ยวนั่นมันชี้ฟ้าอะไรกัน
ข้างบน <laughs> ทำไมทำไมมันต้องเอาปืนชี้ฟ้าเพื่ออะไรอ่ะ มึง <laughs> เตมีเสรีภาพเลยสัตว์อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเราจะทำการติด ระเบิดไว้ทั่วๆแมป ทั่วๆบริเวณที่พวกเขาอยู่นะ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาอย่างทั่วถึง เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันข้างบนนะครับผมระว่างวันเดือนปี โอ้โหเชี่ยอะไรลอยขึ้นไปวะไหนก็ไปดูข้างล่างสิครับผลงานเป็นไงบ้างครับ โอ้โหแม่งตายเกลี้ยงเลย โอ้ยทำไมคนเยอะจังวะก็ยังเช่นเดิมนะครับเราจะส่งเสริมให้พวกเขามีสุขภาพฟันที่แข็งแรงนะครับผมเราจะทำการอ่า ดูแลเขาด้วย
ก่อสร้าง
สงสัยคงจะมันมากเลยดูหน้าตาเขาจะ มันมันมากฮะโอ้โหฝุ่นโอ้ดิฝุ่นตลบอบอวนมหาวิบัติ
โอ้ขึ้นเลย
โอ้ยขึ้นมาก็เท่าเดิมครับผม
อ้าวเดี๋ยว
เฮ้ย
ขึ้นทีมันกระจายเลย
เฮ้ยทำไมมันกระจายอ่ะโอ้ ว้าว โอ้ย ความแหลกไม่เคยปาณีใครโอ้ยโอ้ มึงมาลุมกูทำเหี้ยอะไรกัน
อ๋อมันเห็นของดีของมึงมากเลยนะ
มึงไม่เคยเห็นคนตายเลยไงมึงถ่ายรูปอยู่ได้